เนื่องจากว่าบันไดเรามีด้านเดียวนะฮะด้านขวามือ นะฮะ ทีมงานเครื่องเสียงครับ เสียบเนี่ย เวลาประธานกล่าวเปิดมันไม่เข้า
มายืน
ลอง เรายัดยังไงก็ไม่เข้า หรือเราไม่เก่ง ลองดู นั่น
โอ้ตะกี้ได้เทนะเห็น
เจ้าของเองยังเต็มกลืนเลย สมยาสมยา สมยาครับอยู่ไหนยกมือหน่อย มานี่ดิ ไม่ตรงนั้นให้ลูกชายถือดิ เอาละครับขณะนี้ นะครับได้เวลาสมควรแล้วครับขอเรียนเชิญเจ้าของพ่อพันธุ์เจ้าของคนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือตะโก้ไม่ถือ เอาได้ สุเนศครับสุเนศเชิญครับ เจมส์ พี่เนม เจตุ๊ก พี่สิทธิ์ครับพี่สิทธิ์ครับเชิญเลยครับ นะร่วมเปิดงานหน่อย นายกครับ นายกข้างหน้าเลยดู ให้กินแฝงมาด้วยดิหากินแฝงมาด้วย ได้ แฝงนะ
ใครเห็นใครไม่ชอบ ไม่มีบ้านไม่มีใครว่าไม่ชอบเรามีแต่จุกว่า
ขอเชิญเจ้าของฟาร์มครับ นี่เลยพี่ลืม
อีกคนที่คนนึงนะ
ขอเชิญเจ้าของฟาร์มครับขณะนี้ท่านนายกสมาคมนะครับขึ้นมาสู่ข้างบนแล้ว ลงอยู่ตรงนั้นเลยร้อนหน่อย เย็นๆครับ
คุณลุงอันนี้
ขอเชิญเจ้าของพ่อพันธุ์ครับ
ครับ นี่คือโชมนะของบิ๊กอู่ทองครับ
เราดูว่ามันร้อน
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
2 ปี 9 เดือนครับ
เย็นดูครับโชคเนรมิตขึ้นมาแล้ว ทีนี้ครับ
อายุ2 ปี 9 เดือนนะครับ
เมา
ครับผม
มานี่ เดียดเดือนครับเดียดเดือน
ลูกของบิ๊กอุทัยครับ
เดียดเก๋
อืม
มาเลยครับเดียดน้อง มาเลยครับ เว
มาจากสุพรรณนะครับลุง
ลาผมประกาศพี่น้อง
ครับ
พา
ครับพี่น้องบัวหลวง
มาตัวเดียวครับวันนี้
ครับมาตัวเดียวมาจากอู่ทองครับ
อ๋ออู่ทอง
คือผมประกาศไปแล้วเนี่ยท่านประธานมาถึงแล้วขอความกรุณาครับร่วมด้วยช่วยกันหน่อย เดียวครับเวลานิดเดียว นะ เพื่อความว่องไวครับเพื่อความว่องไว เพื่อความว่องไวครับ เชิญเลยครับ
สมัยเด็กมันมีตัวใหญ่ จำเลย ขายไปสมัยก่อน